สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เช้านี้ป้าอรก็ได้นึ่งเห็ดนะคะพ่อแม่พี่น้อง เตรียมใส่บาตรนะคะ นี่ค่ะ เห็ดที่ป้าแตนนะคะ เอามาให้เมื่อวานนี้ นึ่งแล้วก็คลุกเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะนำเอาไปใส่บาตรแล้ว บรรยากาศตอนเช้านะคะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานนี้นะคะ ตอนช่วงเช้านะคะ ฝนตกนะคะ ป้าอรก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เห็นเนาะ ฝนตกอย่างแรงเลยนะคะ เมื่อวานเนี้ย โอ้นิมนต์เจ้าค่ะ มาพอดีเลย สาธุ ผ่านไปแล้ว เมื่อกี้นี้เกือบไม่ทันนะคะ ก็ได้นิมนต์ท่านนะคะ รอแป๊บนึงนะคะ ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าอรก็วิ่งเข้าไปนะคะ ดู นึ่งข้าวโพด เตรียมนึ่งข้าวโพดให้ย่าพา เมื่อวานนี้ย่าพาก็ซื้อข้าวโพดมา สองถุงนะคะ ก็ต้มใส่ข้าว ก็ได้กินนะคะ สด สดร้อนๆนะคะ ตอนตอนแรงเนาะ เป็นข้าวต้มใส่ ต้มข้าวใส่ข้าวโพดนะคะ แล้วก็ เมื่อคืนนี้ป้าอรก็นึ่งไว้นะคะ พอตื่นมาตอนเช้าก็มาอุ่นนะคะ อุ่น ดังไฟอุ่นนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะพามาดูเด้อพ่อแม่พี่น้อง ป้าอร ป้าอรตื่นมาตีห้านะคะ เตรียมของใส่บาตร ปู่กับย่าก็อยู่ในบ้านนะคะ โอ้โห อันนี้ก็อ่างนะคะ อ่าง น้องแหม่มเตรียมอุปกรณ์นะคะ เพื่อที่จะ ให้ลุงเสือนะคะ เอามาติดใส่ตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็ยังทำไม่เสร็จนะคะยังทำไม่เสร็จ ลุงเสือก็ทำวันละเล็กวันละน้อยนะคะ ก็ใกล้แล้วนะคะใกล้เห็นความจริงแล้ว ฝีมือน้องแหม่มล้วนๆนะคะเนี่ย คนที่เป็นนายช่างก็ลุงเสือนะคะลุงเสือใหญ่ ส่วนงบประมาณนะคะทุกชิ้นนะคะ เป็นของน้องแหม่มนะคะน้องแหม่มเป็นคนจัดสรรนะคะซื้อมา ทำให้พ่อแม่นะคะบ้านปู่ผ่องย่าพานะคะ นี่ค่ะก็ใกล้จะเสร็จแล้ว อีกวันสองวันนี้ก็คงจะเสร็จสิ้นนะคะ เพราะว่าเก็บแล้ว นี่นะคะ เมื่อคืนนี้ป้าแตนก็มาเห็นอยู่ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูนึ่งข้าวโพดนะคะ ก็ลุกมาดังฟืนตั้งแต่ ตีห้าครึ่งนะคะนี่ค่ะ ฟืนก็ชุ่มหน่อยนะคะฝนตกเมื่อวานเนี่ย ตกแรงด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ อุ่นนึ่งข้าวโพด เมื่อคืนนี้ก็นึ่งแล้ว ปอนคิดว่าคงยังไม่สุก ก็ไม่เป็นไรนะคะนึ่งอีกนะคะนึ่งใหม่ เมื่อคืนปอนตั้งไว้ปอนก็ ไปหน้านะคะ ไปดูไก่ไก่ปอนก็กำลังฟักนะคะสองแม่นะคะสองแม่ ก็นึ่งไว้ก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้อง ประมาณนี้ค่ะทุกคน ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ